บทที่3อุปาทกมนสิการ อุปาทกมนสิการเป็นความคิดที่ทำให้เกิดผล เช่น เกิดหิริโอตปะ เกิดความเพียรในการเจริญไตรสิกขา โดยเฉพาะการเจริญปัญญาสิกขาในระดับสูง โยนิโสมนสิการนี้เป็นปัจจัยให้เกิดปีติ ในระดับปีติสัมโพชฌงค์ ดังประวัติพระอริยสงฆ์องค์หนึ่ง ในคัมภีร์ ขุททกนิกาย เถระคาถา อุสภเถระคาถา ข้อ 247 ดังนี้ กุลบุตร ชื่อ อุสภะ เป็นชาวแคว้นโกศล มีความเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนของพระศาสดา จึงออกบวช เมื่อทำบุพกิจเสร็จแล้ว ไปเจริญสมณธรรมณเชิงเขาในป่าแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่ฝนตกลงมาใหม่ๆ พระเถระออกมายืนที่ปากถ้ำ มองเห็นรุกขชาติ เห็นป่าเขา น่ารื่นรม คิดอยู่โดยโยนิโสมนสิการว่า ธรรมชาติของต้นไม้ มีชื่อเช่นนี้ หาเจตนามิได้ ย่อมถึงความเจริญงอกงาม เพราะความสมบูรณ์ของฤดู อุตุ เมื่อเป็นเช่นนี้ เหตุไฉน เมื่อเราก็ได้ฤดูที่สบายแล้ว คืออุตุสัปปายะ จักไม่เจริญด้วยคุณธรรมทั้งหลายเล่า ข้อความในเถระคาถาข้างต้น แสดงว่าเมื่อพระอุสภเถระเข้ามาบวชในพระศาสนา ได้บำเพ็ญบุรพกิจ มีวัดปฏิบัติต่างๆ มีการศึกษาพระธรรมวินัย มีการเรียนกรรมฐานมาดีแล้ว เมื่อออกไปเจริญสมณธรรมในป่า ได้พบลมฟ้าอากาศอันเป็นธรรมชาติ มาตักเตือนเช่นนั้น ประกอบกับบุญบารมีที่ท่านได้สั่งสมมา เป็นอุปนิสัยปัจจัย ทำให้เกิดความคิด อันก่อให้เกิดผล คือ ความเพียรในการเจริญสมณธรรม จนเกิดปีติ เกิดสมาธิ บรรลุธรรมในที่สุด อาหาร หรือปัจจัยให้เกิดโยนิโส แบบอุปาทกมนสิการ คือสังเวควัตถุ8ได้แก่ ชาติ ชรา พยาธิ มรณะ ทุกข์ในอบาย วัฏทุกข์ในอดีต วัฏทุกข์ในอนาคต ทุกข์จากการแสวงหาอาหารในปัจจุบัน ผู้ใดตรึกไปในสังเวควัตถุดังกล่าว ผล คือเกิดวิริยะ หิริ โอตตัปปะ นี้คือ โยนิโสมนสิการ แบบอุปาทกมนสิการ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสให้ภิกษุทั้งหลาย หมั่นพิจารณาไปในสังเวควัตถุบ่อยๆ เพราะเหตุใกล้ของวิริยะ คือสังเวควัตถุ8อีกตัวอย่างหนึ่งของโยนิโสมนสิการ แบบอุปาทกมนสิการ คือประวัติพระตารปุตตะเถระ แสดงไว้ในคัมภีร์ คุตกนิกาย เถระคาถา ตารปุตตะเถระคาถา หน้า 382 ถึง 400 ดังนี้ ในพุทธุปบาทนี้ พระตารปุตตะเถระ สมัยที่ยังเป็นฆราวาส ท่านชื่อ นายณัตตคามินี มีอาชีพเป็นนักฟ้อน นักแสดง ถูกอาจารย์สอนว่า อาชีพนักฟ้อน นักแสดง ทำให้ผู้อื่นหัวเราะ ทำให้ผู้อื่นสนุกสนาน ด้วยคำพูดจริงบ้าง เท็จบ้าง เมื่อละโลกนี้ไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทพผู้ร่าเริง เมื่อนายณัตตคามินี ไปถามพระพุทธเจ้าว่า คำสอนดังกล่าว ถูกต้องหรือไม่ พระองค์ทรงห้ามไม่ให้ถามถึง3 ครั้ง แต่นายณัตตคามินียืนยันขอให้ตอบ พระพุทธองค์จึงทรงตอบดังนี้ ปกติคนทั่วไป ก็ถูกราคะ โทสะ โมหะ ผูกอยู่แล้ว ถ้าผู้ใด ไปส่งเสริมให้เกิดอกุศลเพิ่มขึ้นไปอีก เมื่อตายไป เขาย่อมมีคติสอง คือ ไม่นรก ก็กำเนิดเดรัจฉาน นายณัตตคามินี ได้ฟังแล้วเสียใจ ร้องไห้ แต่ด้วยบุญบารมีที่ท่านเคยสั่งสมอุปนิสัยแห่งสัมมาทิฏฐิ ไว้ในอดีตชาติ ท่านเกิดความสังเวช เพราะเห็นโทษของโลภะที่ประกอบด้วยทิฏฐิ และเห็นภัยในสังสารวัฏ จึงขอบรรพชา ภาคเพียรเจริญวิปัสสนา ไม่นานนักก็บรรลุพระอรหันต์ เมื่อท่านบรรลุแล้ว ได้เล่าว่า ก่อนที่บรรลุธรรม ท่านได้ประกอบโยนิโสมนสิการ ประเภท อุปาทกมนสิการ โดยให้โอวาทกับตนเอง สอนตนเอง ปลุกใจบ้าง ให้กำลังใจบ้าง บางครั้งก็ข่มขู่ให้ตนกลัวภัยในอบาย ดังความคิดอันแยบคายหรือโยนิโสมนสิการ ของพระตาลปุตตะเถระ ดังนี้ เมื่อไรหนอ เราจึงจักได้อยู่แต่ผู้เดียว ไม่มีตัณหาเป็นเพื่อน หน้าภูเขาและซอกเขา เมื่อไรหนอ เราจึงจักพิจารณาเห็นแจ้งภพทั้งปวง โดยความเป็นของไม่เที่ยง ความตรึกเช่นนี้ของเราจักสำเร็จเมื่อไรหนอ เมื่อไรหนอ เราจึงจักได้เห็นแจ้งซึ่งร่างกายนี้ อันเป็นของไม่เที่ยง เป็นรังของโรค คือความตาย ถูกความตายและความเสื่อมโทรม บีบคั้นแล้ว เป็นผู้ปราศจากภัย อาศัยอยู่ในป่าแต่ผู้เดียว ความตรึกเช่นนี้ของเราจักสำเร็จเมื่อไรหนอ เมื่อไรหนอ เราจึงจักประกอบด้วยความสงบระงับ จากเครื่องเร่าร้อนใจ เพราะรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ ที่เรายังไม่รู้เท่าถึง พิจารณาเห็นด้วยปัญญา ความตรึกเช่นนี้ของเราจักสำเร็จเมื่อไรหนอ ท่านยังให้โอวาทอบรมจิตของท่านต่อไปอีก ด้วยคาถาดังนี้ ดูก่อนจิต ท่านได้อ้อนวอนเรามาหลายปีแล้ว ว่าท่านไม่ควรอยู่ครองเรือนเลย บัดนี้เราได้บวชสมประสงค์แล้ว เหตุไฉนท่านจึงละทิ้งสมถวิปัสสนา มัวแต่คร้านเสียเล่า ดูก่อนจิต แต่ก่อนท่านเคยแนะนำเราไม่ใช่หรือว่า จงเจริญอัฏฐังคิกมรรคเพื่อบรรลุพระนิพพาน อันเป็นทางนำสัตว์ให้ถึงความสิ้นทุกข์ทั้งปวง เป็นเครื่องชำระกิเลสทั้งปวง ดูก่อนจิต ท่านเคยแนะนำเราไม่ใช่หรือว่า จงพิจารณาเบญจขันธ์ โดยอุบายอันแยบคายว่า เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นของว่างเปล่า หาตัวตนมิได้ ข้อความที่ภัตตลปุตตเถระ โยนิโสมนสิการ เป็นเสมือนขอศัพท์ที่ใช้กับช้าง ทำให้ท่านเกิดหิริโอตตัปปะ เกิดความเพียรในการเจริญสมณธรรม จนบรรลุมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด ในคัมภีร์อรรถกถา ขุททกนิกาย เถรีคาถา ข้อ 422 แสดงตัวอย่าง โยนิโสมนสิการ ไปในสังเวควัตถุข้อหนึ่ง คือ พิจารณาเห็นความทุกข์ จากการแสวงหาอาหารของสัตว์โลก ดังประวัติพระสุมังคลเถรี ผู้ระลึกถึงความลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ท่านเกิดในตระกูลยากจน ในกรุงสาวัตถี เจริญวัยแล้ว บิดามารดายกให้แก่ช่างจักสานคนหนึ่ง มีบุตรหัวปีคนหนึ่ง บุตรของท่านเป็นพระอรหันต์ ต่อมาท่านได้บวชในหมู่ภิกษุณี วันหนึ่ง พระเถรีพิจารณาความลำบาก สมัยที่อยู่ครองเรือน ต้องอยู่กับสามีผู้ไม่มีหิริ ต้องอยู่กับงานจักสาน ทำร่มเป็นต้น ต้องอยู่กับครกสากตำข้าว ท่านเกิดความสังเวช เห็นภัยในวัฏฏะ จึงเจริญวิปัสสนา ได้บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา เป็นที่สังเกต การบำเพ็ญภาวนาขั้นสูงนั้น เต็มไปด้วยการตรึก การพิจารณา และโยนิโสมนสิการ